นี่งาน TBS อะฉันได้ยินว่ามีลานตอนกลางคืนด้วยนะ
จริงเหรอแก
โอ้มีด้วยเหรอ
แสดงว่าต้องมีผู้ชายฉันกินแบบบุฟเฟ่ต์แน่เลย
แกหยุดเรื่องผู้ชายไว้นิดนึงได้ไหม
บอกอะไรล่ะ
ฉันเนี่ยนะว่าต้องลดน้ำหนักมากขึ้นแล้วเนี่ยเซลลูไลท์ฉันขึ้นตั้ง 2.85%เนี่ยแกถ้าใส่สั้นๆแบบเนี้ยคนอื่นเขาเห็นแน่เลยอะแก
อืมขนาดนั้น
นั่นน่ะสิฉันว่าชวนพี่ณเดชน์มาด้วยนะไม่รู้เขามีคิวกับฉันหรือเปล่า
ไปกับใครอ่ะงานนี้สวยอย่างแกอ่ะคงมีหนุ่มเลือกเยอะตาย
บ้าก็ไปกับพวกแกนั่นแหละ
จริงดิ
เป็นอะไรของมึงนั่งยิ้มอยู่คนเดียว
อ๋อป้า
แหมคิดถึงแนทตะดิ
เออว่ากูจะโทรไปทวงเงินเขาดีไหมว่าหรือว่ากูจะโทรไปหาทางบัญชีดีเห็นว่าเขาเลี้ยงแมปอ่ะ
เอ้าแล้วมึงมีเบอร์เขาเหรอ
เออมี
งั้นมึงลองไปรอเขาที่หน้าโครงการยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องมาเซ็นชื่อทุกวันอยู่แล้ว
กูว่าไม่ดีมั้ง
ฮัลโหลแคนเราเอาของมาฝากไว้ที่ห้องคณะแล้วนะ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวงานใกล้จะถึงแล้วล่ะ อ้าวแนทเป็นไงสบายดีป่ะ
อืมสบายดีแคนเอออาทิตย์ที่แล้วอ่ะเห็นซ้อมฟุตบอลอยู่แคนแข่งกีฬาบอล TPS ด้วยเหรอ
อ๋อใช่ใช่พอดีเขาคัดคนที่หน้าตานะ
อีไม่จริงอ่ะ
เออว่าแต่วันงาน TPS นี่นัดไปไหมเพราะว่าเราว่าถ้าได้นัดเป็นกองเชียร์นะเราว่าเรายิงแฮตทริกได้แน่นอน
แฮตทริก
ใช่
สามลูกเนี่ยนะในนัดเดียว
ใช่ ใช่
หุยไม่เชื่อเวอร์ เออแล้วถ้าไม่ได้ล่ะ
อืมก็เอาใจเราไปแทนแล้วกัน ให้มาให้ได้นะ
เธอจะรู้ไหม ตรงนี้ มีใครคนหนึ่ง สิ่งที่ซ่อนไว้ ไปถึง บ้างไหมคนดี รักเธอเพียงใดคิดถึงเท่าไร ฉันได้แต่เก็บเอาไว้ตรงนี้รักเพียงในใจ ทำได้เท่านี้ไม่มีสิทธิ์บอกให้รู้ต้องอยู่ด้วยความหวั่นไหว แค่คำคำเดียวว่ารักต้องทนเก็บสักแค่ไหน เมื่อไรสิ่งที่กั้นขวางระหว่างหัวใจนั้นจะสิ้นสุดไปทีเพราะคำคำเดียวว่ารักล้นเกินเก็บไว้อย่างนี้สายตาบอกเธอว่ารักช่วยตอบฉันทีถ้าเธอได้ยินว่าคนนี้รักเธอเพียงใด อย่าให้ฉันท้อ รอรักข้างเดียววันวัน อย่าให้ฉันฝัน หากเธอเข้าใจกันจริง รักเธอเพียงใดคิดถึงเท่าไร ฉันได้แต่เก็บเอาไว้ตรงนี้รักเพียงในใจ ทำได้เท่านี้ไม่มีสิทธิ์บอกให้รู้ต้องอยู่ด้วยความหวั่นไหว แค่คำคำเดียวว่ารักต้องทนเก็บสักแค่ไหน เมื่อไรสิ่งที่กั้นขวางระ